ไปน้องแม็กนำเลยครับ
ครับ
เราจะไปบุก Private Zone ของน้องแม็ก
แม็กน้องแม็กยืนบังตัวฉันหมดเลย
เออใช่
โอ้
นี่คือตื่นเต้นจังเลยครับ กลัวกลัวห้องรกจัง
อันนี้
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่รก
ไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่ารายการเราเนี่ยสบายอยู่แล้วโอเคถึงแล้ว
อืม
ครับ
อ่าแม็ก
ครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ไม่มีอยู่
ไม่ได้เปิดมา
ไม่มีไม่มี
ของเขิง
คิดด้วยคิดด้วย
ของของเขิงอะไรเก็บเรียบร้อยแล้ว
เก็บเรียบร้อยแล้ว
โอเคเปิดเลย
คิดว่า
เปิดเลย
ครับผม ต้องถามก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรายการพี่ไม่มีคัดอยู่แล้ว
อ๋อ
ไป
แต่แน่นมาอยู่ในห้องผู้ชายโสดแล้วค่ะ
แหมเสียงแกเป็นผู้หญิงเลยเนาะ
อยากดมกลิ่นเลยเหรอ
อะไร
ให้ดมกลิ่น
พี่ก้องเปิดเข้ามามันต้องซื้อก่อน
งี้งี้งี้
นี่เป็นไงได้รับกลิ่นไหม
โอ้เจอตะกี้รองเท้า
โอ้ย เยอะมาก
ก็มีแต่กลิ่นฟีโรโมนอันนี้เจอกลิ่นรองเท้าเข้าไป
อันนี้เก็บรองเท้า คือฉันเป็นคนพิสมัยกลิ่นรองเท้าค่ะ
อ๋อครับผมนี่คือห้องที่น้องแม็กอยู่
อ๋อ ใช่ครับห้องที่ผมอยู่เลยครับตอนนี้
ตอนเข้ามาอยู่นานยัง
ประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละครับ
สี่ห้าเดือนอยู่คนเดียว
ครับ อยู่คนเดียวครับ
อ่าบางก็มีเพื่อนๆมาบ้างอะไรบ้าง
มีคงมีครัวนะนี่นี่นี่
มีมาบ้างครับ
นี่ตู้เย็นจ้า
นี่เป็นไง
โอ้โห
ดูฮะ
แน่นมากของกิน
สุดยอด
ของกินเยอะมากเลยแม่บอกคุณบอกว่ากินของไอ้คลีนทำไมไม่คลีนเหรอ
อ่า
อันนี้คือเป็นที่แฟนผมซื้อมาให้เราก็ยังไม่กล้ากินเลยนานๆทีกินครับจริงๆให้มานานแล้วครับ
คลีนคลีน ครับผม
โอ
นี่พี่
้
นี่คือรางวัลที่เขาได้
คลีน
เอ เอฟ ตอนนั้นไง
ไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ข้างหลัง
อ๋ออยู่นี่
ข้างหลังครับ
ครับผม
เออ
อ่านี่
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
เออนะฮะ
และ The Winner คือ
เห็นเยอะๆแล้วอยากกินนี่เหมือนกันนะไข่นกทา
เป็นเมาส์เขา
อ๋อ
เก็บไปเลย
ครับผมและ The Winner ของเราได้แก่
อุ๊ย
หมาย เอ เอฟ หมายเล
หมายเลขอะไรแม่ของคุณอะ
ข
สิบสองครับสิบสอง
หมายเล
เอฟ
ข เอ เอฟ สิบสองน้องแม็กครับผม
อ้า ว
บนทางเดิน
แม็กแม็กอันนี้ไม่คุณไม่ช่องฟิชนะ
อันนี้คือแช่ไว้กลัวมันเสียครับแล้วเดี๋ยวเอาออกมาแล้วก็มาอุ่นได้ครับ
เหรอ
ถ้ามีวิธีอุ่นครับ
เออ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็น
พายพาย
ชีสทาร์ตครับ
ว่าจะขอกินหน่อยแต่อันเดียวไม่กล้าขอละ
อ๋อ สุดยอดนะครับผม
อร่อยมาก
กินได้กินได้
อร่อยมากมาจากญี่ปุ่น
เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมไม่ซื้อกินเองอ่ะ
เขาขอ
ชอบ
โดนเอาวางเอาวางเอาวางวางเห็นบอกว่าบ้านหลังนี้คุณตกแต่งเองเหรอแม็ก
อ่ารางวัลเก็บ อ่ะ
เอาจริงๆเป็นของที่คอนโดเขาตกแต่งให้ครับ
น่ารักเนาะ
ใช่ครับ
นี่คือรางวัลที่ได้
รางวัลที่ได้ครับ
โอ้โหเห็นไหมสมัคร เอ เอส ไม่ใช่ปล่อยให้คุณไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่คุณดู
เดี๋ยว เดี๋ยวแม็กได้รางวัลที่หนึ่งเหรอ
ที่
ได้
ที่หนึ่งครับ
หนึ่ง
ได้คอนโด
เออ
แล้วได้อะไรอีก
ได้คอนโดแล้วก็จริงๆได้เงินครับ
ได้เงินในมือ
ได้เงินรถอะรถ
ลดลดไม่ได้ครับ
เธอต้องเลือกเอารถเป็นที่สอง
อ๋อ แต่ว่ารุ่นแรกอ่ะเขา
ลด
รถที่สองป่ะ
ให้เป็นบ้าน
รถเป็นที่
ที่สองได้ที่ที่สองกับที่สาม
แต่เธออันนี้ไม่อยู่กลางใจเมืองอย่า
โอ้เป็นบ้านหลังใหญ่
ใช่
เอออยู่นะ
น้องวิทย์ เอ เอฟ ได้ไป
อยู่ที่ไหน
สมุทรสาคร
รุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกเลย
เมานี่เมาอันนี้คือห้องรับแขก
ตอนตอนนี้วิทย์เนี่ยไม่ได้มารถแล้วนะออก
ใช่ห้องรับแขกครับ
ว่า
เรือประมงไปเรียบร้อย
บ้ามารถอยู่
ครับผม นะฮะ
ไอ้ปกติแล้วปกติคุณทำงานบ้านเองก็ป่ะเนี่ย
ก็ทำเองครับเพราะว่าแต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆถ้ามาช่วงที่ที่เราอันนี้คือเก็บห้องดีแล้วนะ
เนี่ย
<laughs> จริงๆบอกตามตรงเพราะว่า ปกติเรามาเราทำงานออกไปทำงานเช้า
ชูสิ
เออเออ
ครับก็เลยกลับมาดึกแล้วอ่ะ
แล้วมีแม่บ้านมาทำไหมหรือว่าหรือว่าแม็กต้องทำเอง
ไม่มีครับทำเองครับ
ทำเองนะดูแลตัวเอง
รู้สึกอยากทำเองมากกว่า
โอเค
เออก็ต้องทำเองแล้วเป็นชายหนุ่มถูกไหม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าน้องแม็กบอกว่าวันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมนะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่กรุงเทพ
ไม่คือของเยอะของเยอะคือเวลาคือแฟนคลับเขารักเรา
เออ
อ่า
ไงเขาให้ของเรามาเยอะ
โอเค
ถูก
แต่บางทีเราก็แบบเรารักษาหุ่นอยู่เรา <laughs> เราก็ไม่ได้กินเลย
เออห้ามกินนะนะเพราะว่ารักษาเชฟอยู่
เออ จริง จริงจริงเออ
นะครับผมแล้วบ้านที่เชียงใหม่เป็นแบบไหนบ้านที่เชียงใหม่
เป็นตึกครับเป็นทาวน์เฮาส์ครับ
อ๋อก็คืออยู่กับคุณพ่อแม่
คือ ใช่ครับมีพี่ชายแล้วก็มียายอยู่ด้วยครับ
นะครับผม โอเคก็อยู่ครอบครัวใหญ่
อ๋อนี่ อันนี้ก็เล่นเกมใช่ไหมเล่น
ใช่ครับ ใช่
ครับผม
เกมอยู่
ครับเล่นเกมครับ
นี่นี่เล่นเกม
จับจอกลับด้าน
หัดไว้ใช้เพราะว่าเด็กชายหนุ่มก็ชอบเล่นเกม
เพราะเพราะว่าเช่นคิดจะมีผัวเด็กต้องหัดเล่นเกม
ถูกต้อง
อันนี้
ใช่ ต้องเล่นเป็นด้วย
ต้องเล่นท่านี้ด้วยใช่ไหมครับ
ปกติปก ปกติทำท่าอย่างนี้เล่นเกม
แล้วเวลาคนคนสอนก็อยู่ท่าอ๋อเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อนี่คือโซโอ้นี่ก็มีบ้าหมอนเหมินไอ้นี่
ฮะ
คนนี้ใครอะลูก
เออยังไงยังไง
คนนี้ใครอะลูก
อ๋อน้องเมย์
อ่ะ
นะฮะยังไงเนี่ย
เอ้คนนี้ใครอะลูก
คู่จิ้นเหรอ
ใช่ครับคู่จิ้นครับตอนอยู่ในบ้านนะ
แล้วทำไม จิ้นจริงเหรอ
จิ้นจิ้น
แล้วนอกจอป่ะนอกจอจิ้นได้ไหม
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเพื่อน
เอาเป็นเพื่อนกันเหรอ
ทำไม
สนิท
จิ้นนะ
มีหมอนทำไมต้องมีหมอนเขาอยู่บ้านด้วยล่ะ
ไม่คืออันนี้คือแฟนคลับให้มาของผมก็ที่ที่บ้านเขาก็จะมีหมอนผมตัวนี้อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่มันจะประกบกันได้อะ
ไหนแล้ว ถูกต้องแล้วแล้วไหนน้องแม็กนอนฝั่งนี้น้องแม็กนอนฝั่งนี้สิครับผม
ผมก็นอนฝั่งนี้นี่ใช่ไหมฮะ
เออ
เออ
อ่า นั่นไง
ก็เป็นไงเป็นคนอะไรก็จูบุจูจูบุจูบุไงจุบจุบไงอ่ะอ่ะไปดูห้องนอนดีกว่า
จุบุจุบุ ใช่ ถูก อ่ะ
ห้องนอนนะครับ
ไปห้องนอนดีกว่าไปห้องนอนไปห้องนอนไป
ไปน้องแม็กพาไปครับ
ห้องนอนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเช็คก่อนไม่มีของอะไรไม่ใช่
คุณเช็คก่อนคุณเช็คก่อน
ไม่เป็นไรครับมามาได้เลย
นี่นี่นี่เหรียญอะไรของคุณเนี่ย
เออ
เหรียญที่เขาแล้วไปไปถ่ายรายการแล้วยิงธนูแข่งกับเขาครับแล้ว
โอ
อ๋อ
ได้ชนะมา
้
โอเค เรื่องของพี่ไม่ห่วงพี่ห่วงเรื่องคราบมากกว่า
อันนี้อันนี้ก็อันนี้กับห้องนอนห้องห้องอาบน้ำ
เออไม่ใช่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ที่ห้องน้ำ
ครับผม เออดู
ห้องน้ำอุ้ยเขาก็สะอาดนะยาอยู่คนเดียวไม่ได้สกปรกเลยยา
โอ้เขาใหญ่นะ โถพี่ก้องรายการจะมาก็ต้องทำแหละไม่ได้ครับผม
ไม่ปกติเห็นห้องห้องห้องนอนห้องอาบน้ำนะบางคอนโดนะเล็กกระจิ๋วเหี่ยว
ถูก
อันนี้ใหญ่โต
แต่ว่ามีสองห้องครับอันนี้เป็นเป็นเป็นห้องหนึ่งแล้วก็มีห้องในห้องนอน
อ๋อนี่คือ
ให้คุณมีตั้งสองห้องนอนนะเนี่ย
สำหรับแขกอยู่นอกก็จะเป็นห้องน้ำนี้
ครับแต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนทำเป็น เป็นห้องทำงานครับ
อ๋อปกติแล้วห้องนี้เป็นอะไร
โอ้ยคุณดูสิ
เป็นห้องนอนแล้วถ้าจริงๆแล้วใช่ครับสองห้อง
อ๋อเป็นสองห้องนอน
เขาไม่ได้ให้แค่ห้องนอนเป็นห้องรับแขกนะยะหนึ่ง
นอน
เออ
ห้องรับแขกสองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกใหญ่นะยะ
หูใหญ่นะแล้วอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
โอ้
น่ามีห้าหกล้านอ่ะ
นะครับข้างหน้าก็เป็นสถานีปุณณวิถีแล้วข้างหลังไป
โอ้โห
อ่าขึ้นทางด่วนได้เลยครับ
สะดวกนะ
ใช่ครับ
แล้วอยู่เส้นสุขุมวิทด้วย
ลดไหมล่ะ
ใช่
เลิศสิแหมถ้ามาอย่างนี้ก็มีห้าหกล้านนะพี่ก้อง้
โอ
นะฮะอ่ะนี่ห้องนอนชายหนุ่ม
อันนี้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 ทำอะไรอันเนี้ย
นี่ห้อง อันนี้เป็นบาร์ครับจริงๆผมเอาไว้ออกกำลังกายคือเป็นบาร์ต้องเปิดประตูเวลาเล่น
อ่า
แล้วไง
ก็คือโหนโหนแล้วก็ดึงดึงขึ้นมาครับ
ได้ไหม
คืออันนี้ผมก็จะเล่นเล่นเอา
อุบาทมากอะพี่ก้องผมบอกเลยอุบาทมากจริงๆ
ขาสั้นๆ
ใช่ลักษณะเหมือนห้อยตัวลงระเบียงอ่ะแล้วก็แบบสามีเขามาแล้วเราก็หนี
ผัวเขามา
ครับผม
เมียเขามา
สายลับสายลับ
เล่นเล่นไปเที่ยว
อันนี้ผมก็จะเล่นเวลาเล่นก็ไงครับ
เออ
โอ้
อ๋อมีหัวชนบ้างไหมเนี่ย
เนี่ยครับ ไม่มีครับคือมัน อันนี้ได้เลยอะ
เป็นการเล่นดึงข้อที่แปลกมากอ่ะ
คือน้องเขาฉลาด
ครับผมดึงขอบประตูดึงไปอยู่ขอบประตู
ดึงไปดูขอบประตู
แต่มันต้องแข็งแรงมากนะ
ใช่ครับ
เออนะฮะ
ป่ะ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 
หล่อสุดลิ่มทิ่มวงกบ
ครับผม
ที่ผม
อันนี้ก็มาที่ห้อง
<laughs> หน้านี้เป็นห้องนอนครับ
ฮะ
อ่ะไฟไม่เปิดล่ะ
อ๋อเปิดไฟปิด
อันนี้ห้องนอนคุณ
ใช่ครับ
โอ้น่ารัก
โอ้ก็อยู่คนเดียวนะสบายๆไม่ใหญ่มาก
จริงตรงนู้นหมอนเยอะไปหน่อย
อ๋อ
<laughs> ก็ออกบ้างฮะใช่ฮะ
โอเค
น่ารักนั้น
แล้วใครเป็นคนแต่งห้องอ่ะน้องแม็ก
อันนี้เป็นของของที่คอนโดเขาจะแต่งมาให้เขาแต่งเป็นตามสไตล์เราเลยครับ
เนี่ย
อ๋อโอเคเขาอยากว่าแม็กอยากได้แบบไหนแล้วเขาก็แต่งให้เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชอบไหมห้องนี้
ชอบมากครับจริงๆดีครับ
อยู่แล้วดีไหม คิดว่าอยู่แล้วเฮงไหม
<laughs> ตั้งแต่
เขาคงเขาคงคิดจะพูดอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ก็ต้องเฮงสินะ
ไม่พี่ก้องมันมีมันมีเราไม่
ร้องเพลง
ก็บ้านเธอไงที่เป็นป่าช้าเก่าใช่ไหม
เราไม่ ไม่ใช่ป่าช้าของผมนี่เขาเรียกว่าเป็นสวนสนุกเก่า
อ๋อสวนสนุก
ครับผม คือมันอยู่แล้วบางทีมันอยู่แล้วอยู่ไม่เฮงไงอยู่แล้วไม่ถูกกับโฉลกกับเจ้าของที่ถูกอย่างเงี้ยมันก็
เออ
อ๋อ
ไม่ได้ไง
ต้องอยู่และเฮงต้องไว้เจ้าที่
เออมีป่ะ
ทำไมเขาเลือกห้องนี้เป็น private zone เขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะอะไรคุณ
เพราะเหมือนเวลาผมคิดว่าเวลานี้เวลาเราซ้อมร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยจะได้ไม่รบกวนด้านข้างด้วยแล้วก็อย่างเราเป็นศิลปินเงี้ยเวลาเราเดินขึ้นห้องหรืออะไรเพราะที่นี่ก็จริงๆแล้วมีมีแฟนคลับอยู่ด้วยครับ
อืม
อ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแฟนคลับเขามีมากวนบ้างไหม
ื ม
ไม่มีครับไม่มีครับดีมาก
เขาเขาก็รู้ว่าเรา
แต่มีบางทีที่เจอข้างล่างแล้วก็ขอถ่ายรูปกัน
โอเค
เออก็น่ารักอันนี้ก็เป็นทีวงทีวีดูในห้องโอ
ใช่ครับ
เอ้า
เคน่ารักก็ยัง
ในห้องนอนก็ต้องมีเลยพี่
บางคนก็ไม่มีไง
แต่ผมเอาเอาไว้เปิดเป็นเพื่อนตอนหลับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ผม
อ๋อ
คุณชอบเปิดทีวีตอนหลับเหรอ
ใช่ครับผมหลับเงียบๆไม่ได้ครับ
ไม่ไม่บอกพี่วะ
เออฮะ ไม่ไม่นอนข้างถนนนะ
<laughs> อ๋อจะมีเพื่อนตลอดเลย
หลับเงียบๆไม่ได้แม่งมอไซค์แม่
ใครก็ได้ที่ที่จะเข้ามาในห้องนี้ได้ที่เป็น private zone ของแม็กได้เขาต้องมีคุณลักษณะยังไงบ้าง
ก็ต้องเป็นเป็นผู้หญิง
อืม
เอาผู้ชายเพื่อนสนิทเข้าไม่ได้เหรอยะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ผู้ชาย กลัว
เพื่อนสนิทไงเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทได้ครับเพื่อนสนิทได้จริงใคร
ใช่
แต่ถ้าเป็นผู้หญิง
ก็ได้แหละ ผู้หญิงคือแม่
อ๋อ
แล้วใครอีกใครอีก
สาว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 
ไม่ไม่สาวๆยังไม่ได้เข้าครับตอนนี้ฮะ
ยังเหรอ
ยังเหรอ
ยังยังฮะ
นะฮะ
แล้วเป็นจะเข้าไม่ได้ต้องเป็นยังไง character เป็นยังไงที่จะเข้าได้
ถ้าเข้าได้ผมชอบผู้หญิงแบบคือจริงๆอะไรก็ได้แต่คุยรู้เรื่องแล้วก็ชอบผู้หญิงออกกำลังกายครับ
ชอบผู้หญิงแบบไหน
อ๋อ
อ๋อชอบผู้หญิง healthy
ใช่ครับ
ออกกำลังกาย
คือเหมือนเวลาเราไปออกกำลังกายหรือหรือไปไหนเราก็แบบบางทีอยากมีแบบกำลังใจอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ออกกำลัง
ชมพู่ชมพู่อารยา
ได้ครับ
โอ้สวยเลยนะ
ภรรยาเออ
ได้เลย แม็กบอกได้เลยนะ
ปูปูป
ตอบตอบแบบไม่คิดด้วย
ปูปยานะ
ปูปยาอย่างงี้
ดีฮะ
เออ
ได้ดีฮะครับผมโยยศดีอย่างงี้
แจ่มฮะ
เพราะว่าออกกำลังกายทุกคนเลย
เออนะฮะนี่ใครไปใครมาต้องลงชื่อก่อนนะ
นี่ก็
ใช่
บ้าไม่ใช่เลย
นี่ลายเซ็นเต็มเลย
อุ้ยแต่เตียงก็นอน
แสดงว่าเยอะมากเลยมา
แต่เตียงเตียงก็นอนสบายนะเนี่ย
ใช
สบาย่อะ
อืม
หนุ่มแม่พูดอย่างนี้อยากจะมานอนใช่ไหม
โอ้อยากมาแต่ฉันไม่ใช่ไง
เออ
ฉันไม่ใช่คุณคนพิเศษ
ทำไมอ่ะ
ฉันนอนห้องเก็บของ
บ้าใครให้พี่ก้องนอนเขาเก็บของ
มาได้พี่พี่ก้องมาผมให้นอนห้องนี้เลยครับ
เออแล้วน้องไปนอนห้องอื่น
อ๋อ ไปหิวแล้วว่าเช้าเช้า
เอาหิวแล้วเหรอแม็ก
เออ
ดูแลพี่ก้องด้วยวันนี้มีอะไรบ้าง
โอเคครับเดี๋ยว มาม่ามาม่ามาม่า
โอ้ยไม่เอา
เออ
<laughs> เอาเหรอ
มีแบบอาหารคลีน
บะหมี่สำเร็จรูป
มีคุณอ๋อ
ไหมอาหารอาหารคลีนมีไหม
วันนี้มี
มีมีมี
อะไรกินอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรพี่กิน
วันนี้ทำเป็นอกไก่ครับกับข้าวข้าวกล้องข้าวกล้อง
โอ้โห
โอ้เป็นไงข้าวพี่ด้วยถูกต้อง
healthy
ใช่ครับ
เอาล่ะพร้อมยัง
คือเป็นจริงเมนูนี้เป็นเมนู basic สำหรับคนที่กินอาหารคลีนครับ
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าเราสามารถปรับได้ผมวันนี้ผมว่าให้กินกับอ่าเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่
โอเค
โอ้แต่พี่ไม่แต่อาหารพี่พี่ไม่ใช่แบบนี้นะ
เป็นเหมือนข้าวมันไก่เลยครับ เป็นยังไงครับกินเกลี้ยง
เป็นคากิ
น้องคากิ
<laughs>
คีนเหรอคะ เชิญคีนคนเดียวค่ะอันนั้นอาหารไม่คีนแล้วไป
คากิเลย
ไปให้ไปดูเมนูที่น้องก็เออน้องแม็กเขาแนะนำดีกว่า
ค่ะ
โอเคครับแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่ผมขายส้มตำครับ
อ๋อเหรอ
อุ้ยอร่อยไหมแซ่บไหมชอบ
แซ่บแซ่บแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วแต่ว่าถ้าอยากกินเดี๋ยวให้แม่ผมตำได้ครับ
โอ้โห
อ๋อนี่ไม่ต้องบอกแม่พี่ก้องเขาตำเก่งมาก
เออ
บางทีตำบางทีโคกแตกเลยอ่ะ
อกไก่อันนี้ไม่ใช่น้ำมันเลยนะคะเนี่ย
อ่าใช้ครับแต่ว่าน้อยมากเป็นน้ำมันน้ำมันดีครับมันเป็นน้ำมันรำข้าวครับ
น้อยมาก ถูกต้อง
โอ้
อกไก่ยังต้องหาคนหมักถ้าแค่อกหักก็แค่หาคนใหม่
ใช่
เนาะ <laughs>
ฝาก มาใหม่นะมา
เคยเจอผู้หญิงคนไหนบ้างไหมที่ยังไม่ตัวเองหายใจไม่ออกมีไหม